สวัสดีครับผมแม็กโรซ่าอยุธยานะครับผมวันนี้จะมารีวิวนะฮะรถเข้าใหม่หนึ่งคันนะครับผม อ่า ไม่ใช่ตัวนี้นะครับเป็นอยู่ข้างหลังนะครับผมอ่า สำหรับพี่ๆท่านไหนนะครับที่กำลังหารถในงบราคา สองหมื่นห้าพัน ถึง สามหมื่น นะครับทางผมนะครับมีรถ เข้ามาตลอดนะครับผมแต่ช่วงนี้ผมไม่ว่างทำคลิปนะครับผมเพราะว่า อ่าต้องเดินทางไปส่งรถลูกค้า นะครับผมต่างจังหวัดนะครับส่วนมากจะเป็นต่างจังหวัดนะครับผมอย่างเช่นล่าสุดนี้ก็ไปนี่มาสกลสกลนครมานะครับผม นะครับผม นี่ครับพบกับคันนี้นะครับผมเป็น โตโยต้าสามห่วงนะครับผมคันนี้ไม่ได้เก็บงานนะครับส่วนมากทางผมอ่ะจะไม่ค่อยได้เก็บงานนะจะขายตามสภาพไปเลยนะครับผมเพื่อว่ามันจะได้ไม่แพง นะครับผมราคามันจะได้ไม่แพงจนเกินไปนะครับผม สำหรับคันนี้นะครับเป็น โตโยต้านะครับสามห่วงนะครับรถปีหนึ่งเก้าเก้าสี่นะครับผม คันนี้เป็นเกียร์ออโต้นะครับใช้งานสองระบบนะครับผม ภาษีไม่ขาดนะครับผมภาษีเต็มนะครับผมไม่ขาดนะครับผมติดแก๊สนะครับผมแจ้งลงเล่มแล้วเรียบร้อยนะครับผม กระจกไฟฟ้าใช้ได้คู่หน้านะครับอ่าคู่หน้าคือก็คือฝั่งคนขับแล้วก็ฝั่ง ฝั่งคนนั่งข้างหน้าเนี่ยครับผมคู่หลังใช้ไม่ได้นะครับอันนี้เป็นกระจก ปรับข้างไฟฟ้านะครับผมใช้งานได้ปกตินะครับผม มาชมสีสันรอบคันกันดีกว่าครับสภาพสีสันรอบคันกันนะครับผม สีคันนี้นะครับมีพี่ๆสอบถามมาว่าน้องให้สีคันนี้กี่กี่เปอร์เซ็นต์กี่เปอร์เซ็นต์กี่เปอร์เซ็นต์ผมตอบไม่ได้นะครับเพราะคำว่าเปอร์เซ็นต์ของแต่ละคนเนี่ยมันไม่เท่ากันอ่ะมันไม่เท่ากันผมเลยบอกบอกไม่ได้ว่ามันกี่เปอร์เซ็นต์คันนี้กี่สีกี่เปอร์เซ็นต์นะครับผมแต่ก็ ถ่ายพี่ๆดูครับว่ามันมี ว่าสีมันสวยไหมนะครับผม ถามผมผมว่ามันก็ไม่มันก็ไม่ได้ขี้เหร่นะ มันก็ใช้งานได้แล้วก็ซื้อไปคือแบบ ไม่ต้องทำสีอ่ะก็คือใช้งานได้นะครับผม สำหรับคันนี้นะครับขอเปิดราคาเลยดีกว่า สองหมื่นสองพันห้าร้อย บาทเท่านั้นครับผม สองหมื่นสองพันห้าร้อย บาทเท่านั้นนะครับผมนะฮะคันนี้นะครับมีปัญหาก็คือ เวลาพี่สตาร์ทรถแล้วพี่ต้องทิ้งรถไว้ประมาณพี่ต้องสตาร์ททิ้งไว้ประมาณสอง สองนาทีสามนาทีห้าถึงห้านาทีประมาณนี้นะครับผม นะครับผม สตาร์ททิ้งไว้ปุ๊บ ประมาณ สองถึงห้า นาทีปุ๊บแบบพี่ก็ใช้งานได้ปกตินะครับผมแต่ถ้าพี่สตาร์ทปุ๊บแล้วพี่จะเข้าเกียร์ให้มันเดินหน้าเลยมันจะไม่เดินนะครับผมมันต้องมันต้องสตาร์ททิ้งไว้ประมาณนี้ ซึ่งผมก็ไม่รู้เหตุผลว่าว่ามันเป็นเพราะอะไร แต่เจ้าของใช้งานแต่เจ้าของคนเก่าใช้งาน ปกตินะครับผมเพราะว่าสังเกตจากการต่อภาษีทุกปีนะครับผม มาชมห้องเครื่องกันดีกว่าครับ เดี๋ยวผมจะสาธิตให้พี่ๆดูว่า ไออาการที่ผมบอกมันเป็นยังไงนะครับผม คันนี้ติดแก๊สนะครับผมเป็นแก๊สระบบ R ระบบหัวฉีดนะครับผม อ่าห้องเครื่อง clean ๆเลยครับผมใสๆ clean ๆเลยนะครับผม คันนี้คือผมเนี่ยเอาไว้วิ่งใช้งานอยู่นะ ถามผมเนี่ยผมเอาไว้วิ่งใช้งานอยู่นะครับผมเพราะเพราะว่าคันนี้มันติดแก๊สนะครับผมมันประหยัดอืมมันประหยัดมากจริงๆนะฮะ มาฟังเสียงเครื่องยนต์กันดีกว่านะครับผม อ่าเครื่องฟิสตาร์ทติดง่ายครับผม กระจกเนี่ยไฟฟ้านะครับผมคู่หน้าใช้ได้ปกตินะ อ่ากระจกไฟฟ้ากับข้างไฟฟ้าใช้งานได้ปกตินะครับเดี๋ยวผมสาธิตดู นี่นะครับเป็นประมาณนี้นะครับผม ผมว่าคุ้มค่านะเหมาะกับการใช้งานนะครับผม ควันต้องไม่มีเหมือนเดิมนะครับผมถึงจะเป็นรถติดแก๊สก็ตามนะครับผม นะครับผม ไปปิดฝาโปรงหน้าลองทดลองขับกันดีกว่าครับ อุ้ย นั่นเนี่ย เดี๋ยวจะให้ดูพี่ๆดูปัญหาว่ามัน เป็นประมาณนี้นะครับ อ่านี่นะครับหลังจากสตาร์ทรถทิ้งไว้นะครับสอง สองสามนาทีนะครับผมอ่า แอร์เย็นนะครับผมแอร์เย็นนะครับผมวิทยุ วิทยุใช้งานได้ปกตินะครับผม อ่า อ่านี่นะครับผม คันนี้นะครับตามงบเลยนะครับผมถูกๆนะครับผมเอาไปใช้งานกันนะครับผม ปกติผมไม่ค่อยถนัดมือซ้ายนะครับรถอาจจะดูแบบไม่ชำนาญนิดนึงนะครับผม อ่าเราก็จะไปลองลองลองขับให้พี่ๆดูกันนะครับว่ามันใช้งานได้จริงไหมนะครับผม ว่ามันใช้งานได้จริงไหมเฮ้ยน้อง มันขับใกล้ขับไกลได้ไหมเนี่ยอ่ะเรามาชมกันครับผม เกียร์มาครบทุกเกียร์นะครับผม อ่านะครับผม ใช้งานได้ปกตินะ ประหยัดประหยัดเลยนะครับผมคันนี้นะครับผม หลังจากสตาร์ทปุ๊บอะนะครับพี่พี่ต้องใช้เวลารอสักแป๊บนึงนะครับผม แต่หลังจากขับแล้วอะมันก็จะใช้งานปกตินะครับ มีรถไหมนะ อ่านี่ครับผมนี่นะครับขับมือเดียวสบายๆเลยนะครับผม อันนี้เป็นทางหมู่บ้านนะครับผมทางชุมชนนะครับผมไม่อยากขับเร็วนะนะครับผมก็เลยลองให้แบบไม่เต็มที่สักเท่าไหร่นะครับแต่แต่ลองให้ดูว่ามันใช้งานได้ไหมนะครับผม สำหรับรถราคาประมาณนี้นะครับปัญหาจะมีประมาณนี้นะครับ นะครับ เหมาะสำหรับพี่งบน้อยๆนะครับผมนะครับผมสำหรับพี่ท่านไหนที่หารถราคา สองหมื่น สองหมื่น ที่โทรมานะครับผมน้องมีงบมีรถราคางบ สองหมื่น ไหม สำหรับผมนะผมแนะนำคันนี้นะ อืม ผมว่ามันผมว่ามันน่าใช้ผมยังชอบเลยนะครับผมคันนี้นะฮะ เพราะมันประหยัดนะครับมันประหยัดน้ำมันนะครับผมมันขับใกล้ไกลได้นะครับผมคันนี้นะครับผมไปขับมาจากไอเนี่ย อ่า ไปรับมาจากโคราชนะครับผมมาอยุธยาก็ประมาณผมว่าไม่ต่ำกว่าสองร้อยโลอ่ะ แล้วนะครับผมแล้วก็ผมก็ใช้งานไปอ่ะและระหว่างนี้ผมก็ใช้งานไปอ่ะ นะครับผมมันก็ปกติอ่ะอืม ผมว่ามันน่าใช้อ่ะคันนี้ผมก็ไม่รู้จะพูดอะไรแล้วนะครับผม อ่านี่นะครับผมราคา สองหมื่นสองพันห้าร้อย บาทเท่านั้นนะครับผม สองหมื่นสองพันห้าร้อย บาทเท่านั้นนะครับผม แอร์เย็นอยู่นะถึงข้างหลังอยู่เลยนะครับผม สำหรับพี่ๆท่านไหนนะครับที่สนใจนะครับอืม เสียงมันดังนะครับผม สำหรับพี่ๆท่านไหนนะครับที่สนใจนะครับผม เบอร์โทรครับ ศูนย์เก้าห้าครับผม แปดห้าเก้า ห้าสามศูนย์เก้าครับผม ศูนย์เก้าห้าครับผม แปดห้าเก้านะครับ ห้าสามศูนย์เก้านะครับผมสำหรับพี่ๆท่านไหนนะครับที่กำลังหารถนะครับผมอืม ที่กำลังหารถไว้ใช้งานนะครับผมโทรมาสอบถามได้ตลอดนะครับผมว่าน้องมีรถตอนนี้มีรถรุ่นไหนเข้ามามั่งนะครับผมแต่ผมหลักๆแล้วนะครับผมจะเน้นพวก โตโยต้า นะครับผมพวก โตโยต้า Honda นะครับผมจะเน้นนะครับแต่แต่ Honda ผมไม่ค่อยได้ขายนะครับหลักๆที่มีบ่อยๆก็คือ โตโยต้า นะครับผม เพราะว่ามันเป็นรถตลาดนะครับผมซื้องานง่ายนะครับผมซื้อง่ายขายคล่องนะครับผมค่าอะไหล่ถูกนะครับผมค่าซ่อมบำรุงแทบถูกนะครับผม สนใจโทรมาครับผมขอบคุณครับผมแม็กโรซ่าอยุธยาครับผม